เดือดมากในวินาทีนี้กับคอนโดเปิดใหม่แต่งครบใกล้มอธรรมศาสตร์รังสิตเพียง ห้า นาทีถึง วันนี้พวกเราฐานแอสเซทก็เลยอยากจะชวนพวกเราให้มาใช้ชีวิตแบบ Top Pop Win ไปกับ dcondo shine รังสิตกันนะครับ คอนโดที่จะให้คุณ shine ได้ทุกเรื่อง สนุกกับชีวิตมหาลัยได้ทุกวัน เพียงยกกระเป๋ามาก็เข้าอยู่ได้เลย เพราะเขาแต่งมาให้ครบพร้อมกับสิ่งอำนวยความสะดวกภายในโครงการแบบจัดเต็ม ไม่ว่าจะเป็นสระว่ายน้ำ ฟิตเนส Entertainment Room Co-working Space Meeting Room อี วี Charger และพื้นที่สีเขียวที่ให้ความร่มรื่นและผ่อนคลายได้เป็นอย่างดี
โครงการตั้งอยู่บนเนื้อที่ประมาณ ห้า ไร่ เป็นอาคาร low rise แปด ชั้น มีทั้งหมด สอง อาคารและ หนึ่ง คลับเฮาส์ ห้องพักอาศัยรวม ห้าร้อยสี่สิบสอง ยูนิต ที่จอดรถ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ และบริเวณรอบโครงการมีเซเว่นอีเลฟเว่นติดโครงการเพียง ห้าสิบ เมตร ทำเลดีที่นักศึกษามองหา วัยทำงานก็ต้องการ จะซื้ออยู่เองหรือไว้ปล่อยเช่าก็สุดปัง แถมยังสามารถเดินทางเข้าเมืองได้สะดวกสบาย ด้วยรถไฟฟ้าสายสีแดงที่สถานีเชียงราก และคอมมูนิตี้มอลล์มากมายไม่ว่าจะเป็น ที ยู โดมพลาซ่า ฟิวเจอร์พาร์ครังสิต โรงพยาบาลธรรมศาสตร์ และเดินทางด้วยรถยนต์ก็ง่ายสุดๆ เพราะใกล้กับทางด่วนอุดรรัตยา
มาดู layout ของห้องตัวอย่างที่ทางโครงการจัดไว้ให้ชมกันค่ะ ห้องนี้เหมาะมากๆกับคุณผู้ชาย เพราะว่าเขาดีไซน์มาในโทนสีน้ำเงินเข้ม ตัดกับสีเทาขาว แบบนี้ดูเท่แล้วก็ cool สุดๆ ห้องนี้ขนาด ยี่สิบหก ตารางเมตร มาพร้อมกับเฟอร์นิเจอร์และเครื่องใช้ไฟฟ้า โดยเขาแบ่งฟังก์ชันการใช้งานมาอย่างชัดเจน เข้ามาภายในห้อง ส่วนแรกเลยจะเป็นพื้นที่ครัวแบบปิด กั้นด้วยกระจกบานสไลด์ และมีเคาน์เตอร์ครัวที่ built-in มาให้เรียบร้อยพร้อมใช้งาน และข้างกันคือห้องน้ำที่เขาแบ่งโซนแห้งโซนเปียกมาให้ ถัดเข้ามาจะเป็นโซนของห้องนั่งเล่นที่วางโซฟาขนาด สอง ที่นั่งได้พอดี และต่อเนื่องในส่วนของห้องนอน วางเตียงขนาด ห้า ฟุตได้อย่างลงตัว เสริมด้วยมุมทำงานที่อยู่ติดระเบียง เมื่อเราเหนื่อยล้าจากการทำงาน ก็สามารถออกไปชมวิวสูดอากาศได้แบบสบายๆ จัดมาให้แบบครบๆ เอาใจกลุ่มคนทำงานและนักศึกษา แบบนี้ก็ตอบโจทย์มากๆเลยค่ะ
มาดูห้องพักแนวคุณหนูกันบ้างค่ะ ห้องนี้เขาดีไซน์ตกแต่งออกแบบมาได้ละมุนเอาใจสายหวาน กับโทนสีครีมตัดกับสีชมพูทำให้อารมณ์ดูสดใสร่าเริง ห้องนี้ขนาดพื้นที่ ยี่สิบหก ตารางเมตรเช่นกันค่ะ แต่จุดเด่นของห้องนี้เราสามารถชมวิวสวนทำให้เราได้พักผ่อนเต็มที่ นอกจากไซส์ ยี่สิบหก ตารางเมตรแล้ว ยังมีขนาด ยี่สิบสี่ และ ยี่สิบสอง ตารางเมตรให้เลือกอีกด้วยค่ะ ตื่นมาเจอบรรยากาศสดชื่นแบบนี้ ออกไปเรียนแบบสมองปลอดโปร่งกันเลยทีเดียวค่ะ นี่คือสระว่ายน้ำที่มีความกว้าง หก เมตร ยาว ยี่สิบสอง เมตร เป็นระบบน้ำเกลือทำให้เกิดความปลอดภัย และยังเป็นมิตรกับผิวหนังของเรา เพราะลดการระคายเคืองของร่างกาย ดวงตา เส้นผม เรียกได้ว่าโครงการใส่ใจในจุดนี้มากค่ะ
มาต่อกันกับห้องฟิตเนสที่มาพร้อมกับเครื่องออกกำลังกายหลากหลายรูปแบบออกกำลังกายชมวิวสระและสวนสวยๆแบบนี้ได้เลยค่ะ
ในส่วน Facility ที่อาคาร A นะคะ ลูกบ้านสามารถมานั่งพักผ่อนหรือว่ารอเพื่อนตรงนี้ได้สะดวกเลยค่ะ ต่อเนื่องไปยังพื้นที่ของ Co-working Space นะคะ ออกแบบมุมทำงานให้หันหน้าออกไปชมวิวสวนวิวสระได้เลยค่ะ ในธีมเขาเนี่ยโดดเด่นมากกับโทนสีส้ม ให้ความรู้สึกที่สดใสร่าเริงเข้ากับธรรมชาติด้วยแล้ว เวลาเรามานั่งคิดงานตรงนี้อะค่ะ ไอเดียใช้ได้เต็มที่งานออกมาดีแน่นอน และเชื่อมต่อมาส่วนที่อยู่ติดกันเลยค่ะ ทางโครงการจัด Meeting Room มาให้ถึง สาม ห้อง ภายในห้องนะคะก็จะมีโต๊ะทำงานมีจอทีวี จะประชุม brainstorm แบบงานกลุ่ม หรือทำงานเดี่ยวแบบส่วนตัวก็มาใช้งานที่นี่ได้เลยค่ะ
หรือถ้ากำลังมองหาห้องประชุมขนาดใหญ่ ก็สามารถมาใช้ห้องที่อาคาร B นี้ได้เลยค่ะ เพราะห้องนี้สามารถรองรับเพื่อนๆกลุ่มใหญ่ได้เลยค่ะ เสร็จจากการคุยงานที่เคร่งเครียด มาผ่อนคลายกันต่อที่ห้อง Entertainment Room ค่ะ ที่บรรดาลูกบ้านจะมาดูหนังหรือนัดเพื่อนๆ มาเล่นเกมก็ได้ โดยทางโครงการเขาจัดโต๊ะพูลมาให้ และด้วยพื้นที่ที่ให้มาค่อนข้างกว้าง โปร่งสบาย จะดูหนังฟังเพลงหรือเล่นเกม ก็สนุกกันแบบเต็มอิ่มแน่นอนค่ะ
ต่อเนื่องมาในฝั่งของล็อบบี้กันบ้างนะคะ โซนนี้ยังคงออกแบบฟังก์ชันของห้องให้ยังสนุกสนาน โดยมีตู้เต่าบิน ตู้ขนม ตู้เครื่องดื่ม ไว้ให้บริการอีกด้วยค่ะ มาดูในส่วนของพื้นที่ใจกลางคอนโดกันบ้างนะคะ กับพื้นที่สีเขียวที่ออกแบบโซนต่างๆมาให้ใช้งาน ซึ่งจุดนี้สามารถนั่งอ่านหนังสือ แชร์ไอเดียงาน หรือมานั่งสูดอากาศ ก็ได้ feel ไปอีกแบบนะคะ
ต่อเนื่องกันมาตรงจุดนี้นะคะ เขาออกแบบ outdoor theater มาให้ด้วย ตกค่ำแล้วมาฉายหนังนั่งดูกับเพื่อนได้บรรยากาศเหมือนอยู่บนวิวเขาใหญ่ยังไงอย่างนั้นเลย โซนต่อมานะคะ คือ Over Scale Bowling ตรงจุดนี้เป็นอีกหนึ่งจุดให้เราได้มาออกกำลังกายและปลดปล่อยพลังกัน แต่ที่โดดเด่นมากในจุดนี้เลยนะคะ เขามีพินโบว์ลิ่งขนาดยักษ์มาให้ แหม ถ้าจะให้ล้มพินขนาดไซส์นี้แล้ว ต้องออกแรงกันหน่อยแล้ว มาค่ะ และส่วนที่อยู่ติดกันจะเป็นโซน Active Playground ให้เราได้มาออกกำลังกายเรียกเหงื่อกันได้อีกหนึ่งจุดค่ะ
และทางโครงการยังใส่ใจคนใช้งานรถ อี วี โดยมีช่องชาร์จไว้ให้ลูกบ้านไว้ใช้งานได้ด้วยค่ะ นอกจากนั้นยังมี shuttle bus เก้าถึงสิบสอง ที่นั่ง เพื่อบริการรับส่งจากหน้าคอนโดไปจนถึงหน้าประตูมอธรรมศาสตร์รังสิตฝั่งเชียงราก บอกเลยน้องๆนักศึกษาใช้ชีวิตแบบสะดวกสบายแน่นอนค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างครับกับ Facility และห้องพักของที่นี่ Let Your Life Shine shine กันให้เต็มที่ชีวิตดีทุกวัน ตรงตามคอนเซปต์ เรียนให้ป๊อป Life ให้ท็อป เล่นให้ win ตอบโจทย์ทั้งวัยทำงานและนักศึกษาจะซื้ออยู่เอง หรือว่าซื้อลงทุนปล่อยเช่าก็คุ้มค่ามาก ๆ ใครที่สนใจติดต่อฐาน Asset เข้ามาได้เลยนะครับ
You're my lucky strike.